ปอแป้23ปอแป้23
นะคะตอนนี้ค่ะมาต่อกันนะคะคุณจอนก็ส่งต่อแล้วนะคะคุณโสรสเหมนิธิพัฒนานันท์ค่ะ
ครับ ครับผม เย
คุณโสรสเห้มนิธิพัฒนานันท์นะคะเป็นผู้รับธงต่อโบกสะบัดค่ะ
ใช่ เย่แล้วสำหรับความในใจของคุณโสรสนะฮะก็คือ นั่นแหละครับถูกต้องแล้วฮะ
ยัง
<laughs> ยัง
คุณโสรสบอกว่ารู้สึกแบบภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจมากนะคะที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่ง
พี่โสรสใช่พี่โสรสขยับเข้าข้างในหน่อยครับพี่ครับขอบคุณครับนะฮะ
จริงๆเรามีแบบว่ามาแชลคอยดูแลอยู่ด้วยนะคะพี่อิกพี่บอยพี่โต้งนะคะขอบคุณพี่ๆตำรวจด้วยนะคะ
น่ารักมาก ขอบพระคุณแม่ครับกราบพี่ๆตำรวจทุกท่านเลยนะฮะน่ารักมากช่วยเหลือเราตลอดเลยดูแลเราอย่างดีเลยนะครับผม
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ขออภัยในความไม่สะดวกของทุกท่านด้วยนะคะจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่านี่คือการสร้างประวัติศาสตร์
นะ
แบบว่าอีกหนึ่งวงการวิ่งของเรานั่นเองนะคะเพราะว่าไม่ใช่แค่เรานะ
นี่เดี๋ยว
คือตอนนี้ญี่ปุ่นเขาก็วิ่งกันแล้ววิ่งขอบเพลิงแล้ว
ใช่ถูกต้อง
ตั้งแต่ 25 มีนาที่ผ่านมานะคะประเทศไทยของเราเริ่มวันนี้วันแรกนะจ๊ะ
นะครับ คุณดานุบอกว่าพี่ณสุดจริงครับสุดเลยฮะผมยกนิ้วให้พี่ณเลยฮะยอมเขาจริงๆคนนี้นะฮะสู้ๆขอบคุณครับ
คุณเจ้าโอบอกอยาก
คุณเจ้าโอบอกว่า
ให้คุณจรวิ่งต่ออีกอะค่ะ
รบกวนคุณเจ้าโอเคลียร์กับสามีที่บ้านให้รู้เรื่องก่อนนะฮะก่อนที่จะให้คุณจรวิ่งนะฮะ นะเคลียร์ให้รู้เรื่องก่อนนะฮะ
<laughs> น่ารักมากนี่คุณเจ้าโอเขาอยู่ยาวเลยนะอยู่นานเลยอะ
อยู่ยาวในที่นี้คือหมายถึงยังไงฮะ
อายุยืน
อ๋อ โอเค เขายังคงด่าเราได้ทุกวันนะฮะสำหรับคุณจ้าโอนะครับ
ขอบคุณมากค่ะคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะอยากรู้เรื่องราวอะไรหรือว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราพูดไปแล้วยังอยากรู้เพิ่มเติมเพิ่งเข้ามาเราวิ่งทั้งหมด 35 จังหวัดนะคะโดยเริ่มต้นกันที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร
ใช่ ใช่ ตามด้วยสมุทรสาครครับ
ไปด้วยสมุทรสงครามค่ะ
เพชรบุรีครับ
ประจวบคีรีขันธ์
ชุมพร
สุราษฎร์ธานี
นครศรีธรรมราช
สงขลา
พัทลุง
ราชบุรี
นครปฐม
กาญจนบุรี
สุพรรณบุรีจ้า
ชัยนาท
นครสวรรค์
กำแพงเพชร
ตาก
ลำปาง
ลำพูน
เชียงใหม่
แพร่
อุตรดิตถ์
พิษณุโลก
เพชรบูรณ์
ชัยภูมิ
ขอนแก่น
นครราชสีมา
บุรีรัมย์
สระแก้ว
จันทบุรี
ระยอง
ชลบุรี
ฉะเชิงเทรา
สมุทรปราการสุวรรณภูมินะคะก็เป็น้ที่สุดท้ายนะคะที่เราจะส่งธงคือแต่ละจังหวัดที่เราไปเราจะไปปักธงในจังหวัดนั้นๆ
ใช่แล ว ปักธงก่อน
แต่ว่าจังหวัดสุดท้ายที่สมุทรปราการคือที่สุวรรณภูมิเราจะส่งธงต่อให้กับนักกีฬาที่จะไปแข่งขันโอลิมปิกปี 2020 นะคะที่ประเทศญี่ปุ่นคือส่งต่อที่สนามบินเลยแล้วก็รับธงผืนนี้แหละ
ถูกต้อง yeah ขึ้นเครื่องไปเลย
ขึ้นเครื่องเลยว้า ฮอนพัทลุงอันนี้อยู่ติดสงขลาเหมือนกันไงนะคะก็สามารถที่จะแบบว่าไปลงทะเบียนสมัครได้แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่เปิดนะนี่บอกไว้ก่อน
ครับ ถูกต้อง ใช่
สุพรรณบุรีเชียงใหม่ขอนแก่นระยอง นะคะย้ำนะคะ
ร้องไม่ถึง15 วิ
กดไลค์ส่งหัวใจให้คุณโสรสหน่อยนี่โบกสะบัดธงชาติไทย
เอ้ยหัวใจหัวใจ ผมกดด้วยผมกดด้วยไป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 ว่าไงวัยรุ่นจัดไป
ขอหัวใจรัวๆให้พี่โสรสหน่อยนี่พี่
ไปครับไปครับ
โสรสคือแบบว่าหน้าตายังแบบว่ายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะใจคือสู้เกินร้อยเลยตอนนี้
ใช่
นี่นะคะพี่โสรสค่ะโอ้โหนี่เป็นภาพมุมกว้างภาพมุมกว้างแล้วเป็นแบบเนี่ยดิฉันถ้าดูมุมกว้างนึกว่าพี่โสรสได้เหรียญทองแล้วว่ะ นึกว่าพี่โสรสได้เหรียญทองโอลิมปิกแล้วว่ะโอ้
<laughs> ใช่ พี่โสรสต้องสู้ฮะเราเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยครับผมนี่
ย นี่ไลฟ์บอกว่าพี่โสรสสู้ๆนะคะ
ไหวอยู่แล้วสบายสบายนะฮะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมีคนให้กำลังใจพี่โสรสเยอะเลย
นี่ ใช่
เรามีมาแชลนะคะที่จะคอยดูแลทุกท่านด้วยพี่อีกพี่บอยพี่โต้งนะคะแล้วก็พี่นา
และพี่นะด้วยนะครับนะฮะพี่โสรสสู้ฮะ
โอเค เอาปรบมือพี่โสรสหน่อยแล้วขบ้วนเราขบวนเรา
เย หัวใจรัวมาหัวใจรัวมาหัวใจรัวมาขอบคุณมากครับรัวมารัวมารัวมา นี่แหละสุดยอดนี่ถ้าไม่ไหวเมื่อไหร่บอกได้เลยเดี๋ยวพี่จ๊าบให้ขี่หลังครับพี่โสรสครับ
สุดยอดมาก <laughs> มาเลยค่ะ
กำไรล้วนๆ
สู้ๆครับรอรับช่วงอยู่ที่ราชบุรีขอบคุณค่ะสู้ๆค่ะคุณพัทราบอกสู้ๆค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ สู้ๆครับเราสู้ไปด้วยกันนะฮะฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะฮะใครที่กำลังชมไลฟ์สดอยู่นะฮะนะแชร์ลง3กลุ่มแล้ว F สินค้าได้เลยนะฮะ
เดี๋ยวคุณขาไม่ได้ขายสินค้าค่ะ
ไม่ใช่เหรอโทษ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 
เราแบบส่งกำลังใจไปเชียร์ทัพนักกีฬาไทยนี
อ๋อส่งกำลังใจ คร่ับนะฮะขอบคุณพี่ๆตำรวจด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยฮะคอยดูแลความสะดวกในเรื่องของการเดินทางให้กับพวกเราตลอดเลยนะครับผม
ใช่แล้วค่ะการวิ่งของเราเนี่ยเป็นการวิ่งที่แบบว่าไปเรื่อยๆนะคะเราไม่ได้วิ่งทำความเร็วอันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเราไม่ได้วิ่งทำความเร็วว่าเอ้ยจะต้องวิ่งให้เร็วหรือวิ่งทำเวลาไม่ใช่นะคะคือวิ่งกันไปเรื่อยๆแบบสบายๆ
ใช่ ครับ
นะคะเพราะว่าเราก็อยากให้สองข้างทางเนี่ยนะคะได้แบบว่าส่งกำลังใจโบกมือบ๊ายบายนะคะหรือว่าแบบว่าออกมาทักทายกันได้
ครับ พี่โสรสสู้สู้พี่โสรสสู้ตายพี่โสรสไว้ลายพี่โสรสสู้สู้
นี่ เอ้ย เอ้ย เอ้ยเย
สู้นะครับพี่นะเราก็จะสู้ไปกับพร้อมๆพี่เหมือนกันนะครับวิ่งกันไปเรื่อยๆฮะไม่ไหวก็เดินก็ได้นะฮะเดินไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับผมพวกเราเป็นกำลังใจให้นะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะมีพี่ๆมาแชร์คอยดูแลอยู่ด้วยนะครับ
่ ใช่แล้วค่ะนะคะอย่างที่บอกนะคะบรรยากาศคือแบบสบายๆนะคะไม่ได้แบบว่าเร่งรีบอะไรมากมายนะคะให้ทุกคน่ได้ชมบรรยากาศสองข้างทางไปด้วย
ใช่ครับ นี ใช่นะฮะ
รอเป็นมาแซวที่ประจวบ
รอเป็นมาเชลที่ประจวบได้เลยคุณลมลำเพยครับผมจะรอเจอคุณลมลำเพยถ้าคุณลมลำเพยมาเป็นมาเชลเมื่อไหร่รบกวนติดของกินมาให้เขากินด้วยนะ เออ
นะคะตอนนี้นะจ๊ะทักทายด้วยค่ะสองข้างทางของเรานะคะนี่ฉันแอบเห็นนะคะมีแบบว่าบนรถนะคะโบกมือ bye bye มาด้วยน่ารักมากเลยขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจจริงๆเนี่ยเป็นกำลังใจให้ตั้งแต่นักวิ่งแล้วนะนักวิ่งของเราเนี่ยคือประชาชนทั่วไปเลยนะคะที่เราเปิดรับสมัครกันมานะคะก่อนหน้านี้นะคะหลายคนเนี่ยรอคอยงานของเรามากเลยนะคะเพราะว่าอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในครั้งประวัติศาสตร์ของเรานะคะเราก็ให้ทุกท่านนะคะที่บอกว่าอยากจะมีส่วนร่วมนะคะได้เข้าร่วมกิจกรรมกันกับเรานะคะสมัครมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็มีการประกาศผลไปเมื่อวันที่
ครับผม ใช่ ใช่ ใช่ครับ
15 มีนาที่ผ่านมานะคะก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการวิ่งครั้งนี้นั่นเอง
ใช่แล้ว ถูกต้องแล้วครับผมนะฮะเอาละแน่นอนนะฮะวันนี้เราเป็นกำลังใจตอนนี้เรากำลังเป็นกำลังใจให้กับพี่โสรสอยู่ให้พี่โสรสทำเป้าหมายให้ได้นะฮะตอนนี้สู้ๆนะฮะกำลังใจลายล้อมพี่เลยตอนนี้ทำได้อยู่แล้วนี่
เย้
ผมอยากจะเล่าเรื่องราวของประวัติเหรียญทองสักนิดหนึ่งครับพี่ครับ
ยังไง
ทั้งหมดทั้งมวลนักกีฬาไทยที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกเนี่ยจะมี9รายด้วยกันนะฮะคนแรกเลย คุณบาสพี่บาสของเรานะฮะคุณสมรักคำสิงห์นะครับ
ครั้งประวัติศาสตร์มากเลยเหรียญทองเหรียญแรกของเรา
ใช่แล้ว ใช่นะฮะแล้วก็ตามมาด้วยคุณวิจารณ์พลฤทธิ์ครับผมเมื่อกี้ก็มาวิ่งด้วยนะฮะ พี่มนัสบุญจำนงครับคุณอุดมพรพลศักดิ์ครับคุณปวีณาทองสุขคุณสมจิตจงจอหอคุณประภาวดีเจริญรัตนธารากูลครับคุณโสภิตาธนสารและคุณสุกัญญาศรีสุราชนี่คือ9เหรียญทองที่ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจให้กับคนไทยทั้งประเทศนะฮะเรามารอลุ้นกันปีนี้ว่า เขาจะสามารถคว้าเหรียญทองมาได้เพิ่มเติมมากน้อยแค่ไหนนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าเชื่อว่าคนไทยทำได้อยู่แล้วคนไทยอยู่ที่ไหนคนไทยก็เก่งที่สุดคนไทยอยู่ที่ไหนคนไทยก็น่ารักที่สุดและมีความสามัคคีมีความพยายามมากที่สุดนะครับผม
นี่ ใช่แล้วค่ะนะคะดิฉันเชื่ออย่างยิ่งค่ะพอถึงจุดนั้นแล้วเนี่ย เกิดจากความพยายามอย่างถึงที่สุดของทุกท่านแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งกองเชียร์หรือว่านักกีฬาของเราแต่อย่างน้อยๆสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้นะคะเราส่งกำลังใจ
ครับ
ถือว่าสำคัญมากเลยนะคะให้กับทัพนักกีฬาไทยเพราะว่าไม่ได้เป็นกีฬาแค่ในประเทศไงแต่ว่าเป็นกีฬาระดับโลกนะคะนั่นหมายถึงว่าเราเจอกันหลายประเทศมากเลยนะคะขวัญกำลังใจเป็นเรื่องราวสำคัญมาก
ใช่ครับ ถูกต้อง ถูกต้องนะฮะ นี่มีคนบอกว่าพี่สรสครับสู้ๆนะเห็นแบบนี้อยากไปวิ่งด้วยเลยภูมิใจแทนนักวิ่งมากๆนี่เป็นกำลังใจพี่โสรสกันใหญ่เลยนะฮะ26 เมษายนรอที่ชัยนาทนะครับได้เลยฮะร้องเพลงรอไปก่อนนะครับผมอยู่กทมสมัครเซต118ชัยนาทคราโอเคน่ารักมากเจอกันชัยนาทครับ9เจอกันสงขลาได้เลยพี่บ่าวเจอกันกับคุณธรรมนูญ
เดี๋ยวได้เจอกันอย่างแน่นอนนะจ๊ะ
ไปต่อ
เห็นแบบนี้อยากไปวิ่งด้วยเลยภูมิใจแทนนักวิ่งทุกท่านใช่
ใช่
นะคะคือต้องบอกงี้ค่ะว่าดิฉันเชื่อว่าหลายคนคงอยากจะ ลงวิ่งกันทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่าเนื่องจากด้วยสถานการณ์ต่างๆด้วยนะคะแล้วก็การจำกัดคนนะคะก็
ใช่ครับ ใช่
ถือว่าให้สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนได้ก่อนนะคะ
ถูกต้องครับพี่โสรสสู้สู้พี่โสรสสู้ตายพี่โสรสสู้สู้พี่โสรสสู้ตายเย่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 
ตอนนี้ เฮ้เฮ้ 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 เย้ เย้เย้
ปรบมือกับพี่โสรสหน่อยเร็ว สุดยอดมากพี่
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ สุดยอดมากนะฮะพี่โสรสของเรานะฮะอ่ะ
นะคะ ขอบคุณพี่โสรสด้วยค่ะ
ไปกันต่อเลยนะครับ
ตอนนี้ค่ะพี่โสรสนะคะก็ส่งธงต่อแล้วค่ะนะคะ
ให้กับน้องอัญมณีพันธ์สายทองนะครับผม